เกณฑ์เก่าเนี่ยท่านต้องขยายระยะเวลาในการที่จะประเมินวิทยาฐานะเนี่ยในแต่ละช่วงวิทยาฐานะนี่คือ 5 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านพัฒนาตัวเองแล้วไปสู่จุดสูงสุดท่านใช้เวลาจำนวนมากคือ 20 ปี แต่เกณฑ์ใหม่เนี่ยลดระยะเวลาให้ท่านในแต่ละช่วงวิทยาฐานะนี้ลงมา 4 ปี และลดเวลาให้อีกเป็น 3 ปีได้
เราได้ปรับเวลานะคะให้มีความเสมอภาคกันก็คือกำหนดไว้4 ปี 4 ปีเท่ากันของ3สายงานค่ะ เงื่อนไขข้อที่1คือ ท่านจะต้องแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านภาษาต่างประเทศโดยมีผลการทดสอบเทียบกับผลตามเกณฑ์ของ CEFR สูงกว่าระดับ B1 หากว่าท่านเป็นครูผู้สอนที่สอนภาษาต่างประเทศอยู่แล้วนะคะท่านก็จะต้องมีความรู้ไม่ต่ำกว่าระดับ B2 ค่ะอย่างไรก็ดีนะคะผลการทดสอบนั้นมีวันหมดอายุด้วยนะคะผลการทดสอบจะมีอายุไม่เกิน2ปีค่ะ คุณต้องวางแผนให้ดีค่ะวางแผนอย่างเช่นถ้าคุณไปเรียนต่อคุณไปเรียนภาษาอังกฤษน่ะคุณจะมีอายุกำหนดนะใบผลการทดสอบมันมีอายุแค่2ปีคุณต้องวางแผนดีๆมันต้องอยู่ในเวลา2ปีอ่ะคุณถึงมาขอใช้สิทธิ์อันนั้นได้ สำหรับเงื่อนไขข้อที่2เงื่อนไขของผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในสถานศึกษาที่มีพื้นที่เป็นพิเศษที่กคศ.กำหนดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัยกันดารหรืออยู่ในเกาะอยู่บนภูเขาสูงที่มีการคมนาคมไม่สะดวกนะคะท่านจะต้องเดินทางด้วยทางเท้านะคะหมายความว่าท่านเดินทางด้วยยานพาหนะตลอดทั้งปีไม่ได้ท่านจะต้องเดินทางด้วยทางเท้าไปทำงานไปสอนหนังสือนะคะท่านถึงจะนำเงื่อนไขนั้นมาขอใช้สิทธิ์ได้และท่านต้องปฏิบัติงานในหน้าที่นั้นอยู่ในโรงเรียนสถานที่นั้นมาไม่น้อยกว่า3ปีนะคะและหากว่าท่านได้รับการแต่งตั้งหรือเลื่อนให้มีวิทยาฐานะให้สูงขึ้นแล้ว ท่านก็ยังอยู่ในสถานที่นั้นต่ออีกนะคะท่านสามารถเอาเงื่อนไขนี้มาลดระยะเวลาอีกเมื่อท่านขอเลื่อนวิทยาฐานะถัดไปได้ค่ะ เงื่อนไขข้อที่3ค่ะเป็นเงื่อนไขที่ครูหลายท่านน่าจะได้รับสิทธิ์ข้อนี้อย่างทั่วถึงนะคะเป็นเงื่อนไขของการลาศึกษาต่อถ้าหากท่านได้ลาศึกษาต่อแล้วได้รับคุณวุฒิสูงขึ้นในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้นะคะเพราะท่านเป็นครูสายการสอนที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ที่ไม่ใช่สาขาด้านการบริหารการศึกษาท่านก็สามารถนำมาใช้ลดระยะเวลาได้ค่ะ และถ้าหากว่าท่านเรียนจบปริญญาเอกท่านสามารถเอาปริญญาเอกมาขอใช้สิทธิ์ในการลดระยะเวลาได้นะคะท่านไม่สามารถนำวุฒิปริญญาโทมาขอใช้ลดระยะเวลาได้เนื่องจากวุฒิที่ท่านมาขอใช้ลดระยะเวลาจะต้องเป็นคุณวุฒิที่สูงสุดของผู้ขอเท่านั้นและถ้าหากว่าท่านจบปริญญาโท2ใบหรือปริญญาเอก2ใบนะคะท่านสามารถนำวุฒิในระดับเดียวกันนั้นมาใช้ได้แค่ครั้งเดียวท่านไม่สามารถนำมาใช้ซ้ำกันได้นะคะ เงื่อนไขข้อที่4เงื่อนไขสุดท้ายสำหรับครูช่างค่ะท่านที่เป็นครูช่างแล้วผ่านการประเมินสมรรถนะตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพชั้น8ท่านก็สามารถนำมาใช้สิทธิ์ได้นะคะแต่นำมาใช้ลดระยะเวลาได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะในเงื่อนไข 1-4 ข้อนั้นจะต้องมีผลการประเมินเลื่อนเงินเดือนระดับดีเด่น4รอบติดต่อกันก่อนยื่นคำขอนะคะท่านถึงจะขอใช้สิทธิ์ในการขอลดระยะเวลาได้
ถ้าเราพัฒนาตามระบบใหม่เนี่ยเราจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของวิชาชีพเราในระยะเวลาที่น้อยลงมากๆ